วันนี้จะพูดเรื่องบ้านรักไทยที่ไทยรัก เคยไปบ้านรักไทยมาครั้งหนึ่ง ยังติดตรึงในฤทัยไม่เสื่อมหาย ชุมชนนี้มีความสุขทุกมลาย คนมากหลายไปเยี่ยมเยือนไม่เลือนลา บ้านรักไทยเดิมชื่อบ้านแม่อ พวกจีนห่อหนีสงครามตามไล่หา หนีทหารจีนคอมมิวนิสต์ปลิดชีวา มุ่งหน้ามาพึ่งแดนไทยด้วยไมตรี พลิกผืนดินที่รกร้างอยู่กลางป่า มีภูผาล้อมรอบเป็นขอบที่ ยึดอาชีพค้าขายรายได้ดี บางรายมีร้านอาหารทั้งหวานคาว บ้านรักไทยในวันนี้ดีกว่าเก่า ไม่โศกเศร้าไม่เดือดร้อนทั้งร้อนหนาว ยามค่ำคืนชื่นฤดีสีแวววาว คนหนุ่มสาวคนสูงวัยไปเยี่ยมเยือน วันนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับบ้านรักไทยที่ไทยรัก โดยมีประเด็นสำคัญที่จะสรุปไว้ดังต่อไปนี้ 1. บ้านรักไทยเดิมชื่อบ้านแม่อ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมอกจำแป๋ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 40 กิโลเมตร 2. ประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านรักไทย เป็นชาวจีนยูนนาน อดีตเคยเป็นทหารจีนคณะชาติ หรือกองพล 93 หรือก๊กมินตั๋ง ครอบครัวแรกที่เข้ามาคือนายโกยี่ชาย หยางเจินอาง และนางหลงเซียนแซ่หลิน 3. จีนคอมมิวนิสต์ยึดประเทศจีนได้ในปีพุทธศักราช 2492 ทหารจีนก๊กมินตั๋งและครอบครัวหนีไปตั้งหลักบนเกาะไต้หวัน บางส่วนถอยร่นเข้าประเทศพม่า และหนีตายเข้าสู่ชายแดนไทยด้านจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน 4. ประมาณปีพุทธศักราช 2510 ทหารจีนก๊กมินตั๋งและครอบครัวกลุ่มหนึ่งได้อพยพเข้ามาตั้งรกรากที่บ้านแม่อ ตำบลหมอกจำแป๋ คำว่าหมอกจำแป๋ก็คือดอกลั่นทมในภาษาไทยใหญ่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของตัวเมืองแม่ฮ่องสอน ใช้เวลาหลายปี พลิกผืนแผ่นดินที่รกร้าง สร้างครอบครัว สร้างชีวิตใหม่ ภายใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 5. ปัจจุบันหมู่บ้านรักไทยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทิวเขาโอบล้อมหมู่บ้าน มีรีสอร์ทน้อยใหญ่ลดหลั่นตามเชิงเขา มีบึงน้ำขนาดใหญ่หรือทะเลสาบ มีเรือพายทรงเก๋งจีน มีร้านค้าร้านอาหารตกแต่งสไตล์จีนโบราณ และมีโรงเรียนภายในหมู่บ้าน 6 อาชีพหลักของชาวบ้านรักไทยในปัจจุบันคือการท่องเที่ยว บริการที่พัก ขายอาหาร ขายของที่ระลึก ใบชาอบแห้ง อุปกรณ์ชงชา ชุดถ้วยชา ป้านชา ขนม ผลไม้อบแห้ง สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ส่วนใหญ่นำเข้าจากประเทศจีนและไต้หวัน 7. สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งของหมู่บ้านรักไทยคือที่อยู่อาศัยส่วนมากผนังอาคารบ้านเรือนจะก่อด้วยดินเหนียวเกือบทุกหลัง หรือที่เรียกกันว่าบ้านดิน 8. ปัจจุบันครอบครัวทหารจีนก๊กมินตั๋งเหลืออยู่ประมาณ100ครอบครัว คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยทราบประวัติความเป็นมาของพวกตนมากนักสำหรับวันนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านรักไทยที่ไทยรักมาเล่าสู่กันฟังเพียงย่อๆเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี